สวัสดีค่ะ
สวัสดีตูด มากินแพนเค้กด้วยกันนะคะ
ทำเยอะไหม
จะทำนิดหน่อยค่ะ
ทำนิดหน่อยเหรอ โอเคค่ะ เทเลยค่ะ น้ำตาลนิดหน่อย
แค่นี้พอ
พอแล้วเหรอ
ยังเหลือแป้ง
อ๋อ เหลือไว้หน่อยนึง โอเค น้ำตาลค่ะ หนึ่งครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ อู้ กะได้เลยนะคะ Not much, not much. More, more, a little bit. โอเค ฮะ ปอกๆ เอง เออ อู้ Oh my god ไม่มีตกใจ Alright, alright ไม่เป็นไรค่ะ
เจ็บ
เจ็บเหรอ เปลือกไข่เหรอ
มามีล้างมือได้ไหม
ล้างมือได้ค่ะ ล้างมือตรงนู้นค่ะ
มามีคะ มามี อยากเอาไส้กรอกแพนเค้ก อยากเอาไส้กรอกแพนเค้ก มามีได้ มีลูกชิ้นไหมคะ
มันเป็นลูกชิ้นเนื้อเนาะ มันไม่เหมาะใส่หรอกค่ะลูก เนาะ โอ้ย ยังไม่ละลายเลยเธอ นี่ก่อนนะ ต้องหักนะ อ่ะ เธอ mix ให้มันเข้ากันก่อน อันนี้ อะไร
แอบชิม ใส่ไปเลยเหรอ
ค่ะ
มามีคะ
ค่ะลูก
ช่วยหน่อย หนูไม่ไหว ร้องไห้ มามีเร็วๆ หน่อย มามี วางอันนี้อยู่ตรงนี้เหรอ อยู่ตรงถ้วยอ่ะ
ค่ะลูก โอเค มามีเปิดเตาให้แล้วค่ะ ไปใส่กระทะกัน
นั่นหนูทำแพนเค้กไม่แบบไม่ไหม้ แต่ว่าวันนี้มันไม่ไหม้อะ
วันนี้มันไหม้ วันนี้ใส่เตาใหญ่ลูก มันก็เลยไฟอ่อนสุดได้เท่านี้ ยังไม่เป็นไร ขอบๆ มันกินได้เนาะ โอเคไหม <laughs> ดูหน้าเศร้าไหม Sad ไหม A little bit sad.